สี่สิบ และจ่ายเงินไปแล้วเช็คก่อนจะได้ไม่พลาด ห้าพัน ตามมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้หลาย ๆ ท่านก็ได้สมัครมาตรา สี่สิบ และได้จ่ายเงินไปแล้ว เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดในการรับเงินเยียวยา เรามาเช็คกันก่อนค่ะ ว่าเงินที่ท่านจ่ายไปแล้วเข้าในระบบของประกันสังคมหรือยัง ซึ่งท่านจะต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อน ท่านจึงจะเช็คได้ ซึ่งมีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยาก มาทำทีละขั้นตอนพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม จะเข้าผ่านมือถือหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้ค่ะ เมื่อท่านเข้ามาแล้ว ให้มองที่มุมบนด้านขวามือในแถบสีเหลืองค่ะ กดคำว่าเข้าสู่ระบบผู้ประกันตนหรือสมัครสมาชิกค่ะ
โอ้ยเหี้ย
ขั้นตอนที่สอง จะเข้ามาที่หน้าระบบสมาชิกผู้ประกันตน ให้ท่านกดปุ่มสมัครสมาชิกค่ะ ขั้นตอนที่สาม จะเข้ามาที่หน้าข้อตกลงของสำนักงานประกันสังคม เมื่อท่านอ่านแล้วให้ติ๊กถูกในช่องสี่เหลี่ยมและกดปุ่มถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่สี่ หน้านี้ให้ท่านใส่ข้อมูลส่วนตัวของท่านลงไปค่ะ ข้อมูลที่ต้องกรอกจะมีหมายเลขบัตร เบอร์มือถือ รหัสผ่าน สำหรับการตั้งรหัสผ่าน ให้ท่านตั้งเป็นตัวอักษรและตัวเลขอยู่ด้วยกันค่ะ เมื่อตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วแนะนำให้ท่านจดเอาไว้ จะได้ไม่ลืมค่ะ และระบบจะให้ท่านยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง ส่วนด้านล่างจะให้ท่านกรอกคำนำหน้า ชื่อ สกุล วันเดือนปีเกิด และอีเมล เมื่อท่านใส่ครบทุกช่องแล้วให้กดปุ่มถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่ห้า ในหน้านี้ระบบจะให้ท่านยืนยันตัวตนค่ะ ให้กดปุ่มคลิกที่นี่เพื่อขอรับรหัส โอ ที พี หลังจากนั้นระบบจะส่งรหัส โอ ที พี ไปให้ท่าน แล้วนำรหัส โอ ที พี มาใส่ในช่องนี้ค่ะ และกดปุ่มยืนยัน ขั้นตอนที่หก ระบบจะแจ้งว่าการลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์ กรุณาล็อกอินเข้าระบบ ให้ท่านกดปุ่มโอเคค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ด จะกลับมาที่หน้าระบบสมาชิกอีกครั้ง ต่อไปเราจะล็อกอินเข้าระบบเพื่อเช็คข้อมูลกันค่ะ ในช่องรหัสผู้ใช้งานให้ท่านใส่เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ในช่องรหัสผ่าน ให้ท่านใส่รหัสผ่านที่ตั้งไว้เมื่อสักครู่มาใส่ในช่องนี้ค่ะ เมื่อใส่ครบแล้วให้กดปุ่มเข้าสู่ระบบค่ะ ขั้นตอนที่แปด จะเข้ามายังหน้าข้อมูลการเป็นผู้ประกันตน ให้ท่านตรวจสอบชื่อสกุลเลขบัตรประชาชน และจุดสำคัญจะอยู่ตรงนี้ค่ะ บรรทัดนี้มาตรา สี่สิบ บรรทัดแรก จะบอกว่าท่านเป็นผู้ประกันตนตั้งแต่เมื่อไหร่ และถัดมาตนของมาตรา สี่สิบ แม้ว่าท่านจะไม่ได้ส่งเงินทุกเดือนและไม่ได้ลาออก ก็ยังถือว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ค่ะ บรรทัดที่สอง ท่านจะเห็นทางเลือกที่ท่านได้เลือกไว้ คือเลือกแบบที่หนึ่ง แบบที่สอง หรือแบบที่สาม และจ่ายเงินสมทบเดือนละเท่าไหร่ ตามภาพจะเลือกแบบที่สอง จ่ายเงินสมทบเดือนละหนึ่งร้อยบาทค่ะ แบบที่ท่านเลือกจะต่างกันที่สิทธิประโยชน์ จ่ายน้อยก็ได้น้อย จ่ายมากก็ได้เพิ่มขึ้นมาค่ะ บรรทัดที่สาม สถานะ เมื่อท่านจ่ายเงินแล้วรอประมาณ ส ถึงสาม วันเงินถึงจะเข้าระบบ เมื่อเงินเข้าระบบแล้วสถานะของท่านจะขึ้นเป็นผู้ประกันตนค่ะ แปลว่าตอนนี้ท่านก็เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ แล้วค่ะ ถ้าสมัครและจ่ายเงินสมทบในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้ม และทำอาชีพอะไรก็ได้ที่เป็นอาชีพอิสระ ให้ท่านผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนไว้รอรับเงินเยียวยาได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย หากท่านมีคำถามเพิ่มเติม สามารถฝากไว้